อาหารเรียบร้อยแล้วกำลังกินครับ สวัสดีครับผมบ่าววีหนุ่มสกลคนอีสานครับ พาพี่น้องมาเบิ่งกุ้งกลางคืนครับผม เหมือนเดิมครับผม เราก็ ทำการ บาดนี่ออกครับ กวาดแหนแดงออกสักก่อนครับผมแหนแดงหลายครับ นี่ครับพี่น้องกุ้ง นี่ครับ ตัวใหญ่อยู่ครับผม ไปแล้วครับ แหนแดงหลายครับตักให้อันไก่กินกันยังบ่หมดครับออกมาเลยครับ โอ้หลายคักครับพี่น้องกุ้ง เอาครับลองเอาวัน อาหารอ้อยบ้างครับ นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศตอนกลางคืนครับบ่อเลี้ยงกุ้งฝอยครับ น้ำกระแห้งนะครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นผมจะเอาไว้ น้ำมาเพิ่มครับ ครับพี่น้องอาหารปลาดุก เหมือนเดิมครับผมเอาอาหารปลาดุก ให้กุ้งกินครับ นี่ครับ เม็ดน้อยๆ นี่ครับพี่น้อง ออกมาแล้วครับ อ่านี่ครับ ถึงครับ รอเบิ่งสักพักครับพี่น้อง เอาครับถึงมาสักพักมาเบิ่งใหม่ครับ นี่ครับพี่น้อง บ่อนี้เดี๋ยวให้อาหารลองเบิ่งครับผม ครับ โอ้ยครับพี่น้อง หันกลับมามัน มองไหเหยื่อเมื่อกี้นี่ครับ ขึ้นมาหลายเลยครับผม โอ้ แต่ว่าเห็นผมพะแล่หนีหมดครับ นี่ครับพี่น้อง กุ้งฝอยครับ ขึ้นมากินเหยื่อครับ นี่ครับน้องโอ้หลายครับตัวนี้ครับ โอ้มาสู้หลายขนาดครับ ตัวนี้ตัวใหญ่ครับพี่น้องนี่ บ่อเลี้ยงกุ้งฝอยครับผม นี่ครับ เลี้ยงง่ายครับพี่น้อง เราไม่ต้องใส่ใจอย่างมากมายครับคอยเบิ่งแต่น้ำครับ เอาแหนแดงให้มันกินครับ อาหารปลาดุกครับนานๆที่จังให้ครับไม่ได้ให้ ชูมือครับผม คุณนะ ขึ้นมาโซ่โตหลายขนาดครับ ช็อตนี้มีตัวใหญ่ครับผม อืมสุดยอดครับพี่น้อง บ่อเลี้ยงกุ้งฝอยครับตัวนี้ตัวใหญ่ครับ กุ้งบ่อตายนี่ประสบความสำเร็จนะครับ ในการเลี้ยงกุ้งฝอย ในบ่อพลาสติกครับผม นี่ครับยุบยิบยุบยิบอยู่นี่ครับ นี่ครับ ตัวใหญ่นะครับตัวนี้ สุดยอดครับผม เพิ่นขึ้นมากินอาหารปลาดุกนะครับผมให้อาหารปลาดุก เนี่ยครับ ได้แล้วครับได้อาหารแล้วก็ลงไปครับนี่ โอ้สุดยอดครับพี่น้อง หลายเลยครับ คน โอ้ธรรมดาครับ ตัวนี้ตัวใหญ่ครับนี่แม่พันธุ์ใหญ่ นี่ครับผม นี่ครับตัวใหญ่ครับนี่ แม่พันธุ์ใหญ่ครับ อมทองครับทองเขียวอยู่ครับลูกเต็มทองอยู่ นี่ครับพี่น้องเบิ่งภาพกว้างๆครับ หลายครับผม นี่ครับ เลี้ยงกุ้งฝอยในบ่อพลาสติกครับผม ประสบความสำเร็จครับในการเลี้ยงกุ้งฝอยในบ่อพลาสติกนี่ครับผม เลี้ยงใหม่ๆนี่ก็ตายหลายอยู่ครับ แต่ว่าตอนนี้บ่ตายแล้วครับพี่น้อง นี่ครับสุดยอดครับ บ่อนี่ก็ น้ำก็แห้งนะครับ น้ำส่วนมากสิแห้งใกล้เคียงกันนะครับเพราะว่าผมเป็นผมเอาเขาน้ำเขาพร้อมกันครับ ครับพี่น้อง ผักนี่ก็งามครับผม บรรยากาศตอนกลางคืนครับ นี่เนาะทางนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งกันบ่อนี่ครับมีกุ้งอยู่บ่ครับ นี่ครับพี่น้องเดี๋ยวลอง เคลียร์นี่ออกครับผมแหน่แดงผมมันหลายครับผม ผมตักให้กุ้งกินเกือบซุมื้อนะครับมันทำบ่หมด เดี๋ยวครับผมเบิ่งกุ้งบ่อนี่ก่อน กุ้งน้อยครับพี่น้อง มันบ่ออกมาโซ่ครับ เอาครับลองเอาเหยื่อมาใส่เบิ่งครับผม ว่ามันจะเป็นยังไงครับ เอาอาหารปลาดุกมาให้มันลองกินเบิ่งครับผมบ่อนี้ ว่าสิคืนกับบ่อนี้บ่ครับนี่ อ่ะครับพี่น้อง นี่ครับ ให้อาหารปลาดุกบ้างครับ มันว่ากุ้งสิขึ้นมาบ่ครับ เดี๋ยวสักพักนึงครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งไหมครับมองนี้ เดี๋ยวตรงนี้ต้องให้อาหารเพิ่มนะครับ ขึ้นมาหลายครับ อาหารปลาดุกครับ ซื้อมาบ่หลายนะครับซื้อมาโลหนึ่งครับยี่สิบบาท ให้เป็นเดือนก็บ่หมดครับพี่น้อง เพราะว่าเราบ่ได้ให้ซุมื้อครับ นี่ครับ เอา ให้พี่น้องเบิ่งอีกรอบหนึ่งครับผม ครับพี่น้อง จุดนี้ครับสุดยอดครับ บ่ธรรมดาครับ โอ้ยครับจะอ่อนครับผม ผมเห็นมันขึ้นมานี่โอ้ครับครับ สะออนครับหลาย นี่ครับพี่น้อง ไปครับ ไปเบิ่งกันที่เราเอาลงไว้เมื่อกี้นี้ครับว่ามีบ่ครับ เอาไปบ่ถึง ประมาณน่าจะ นาทีนะครับนาทีกว่าๆครับ เอาครับพี่น้อง โอ้ขึ้นมาอยู่ครับ โอ้บ่ธรรมดาขึ้นครับบอล นี่ครับพี่น้อง โอ้มีปลาซิวบัดนี้ ปลาซิวมาทางไหนเนาะครับพี่น้องบัดนี้ ครับ ปลาซิวน่าจะมาน้ำจอก น้ำแหน่ครับผมมาจอกแหน่มาลงมันนะครับ โอ้หลายขึ้นครับบ่ธรรมดาขึ้นครับบอล สุดยอดครับสุดยอด อ่ะพี่น้องครับบาวีก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ฝากกดติดตามให้บาวีนะครับผมบาวีจะอัปเดตการเลี้ยงกุ้งฝอยให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ ครับ สวัสดีครับผม